ภาณุยังไม่ออกมาจากห้องตั้งแต่เช้าทุกคน หายไปทั้งวันนะคะ อยู่ในห้องนั่นน่ะ เก่งต้องไปเปิดประตูให้พี่เบาๆนะ มันจะฟักคนอ่ะ ปาดหัวกันมาปาด ทุกคนคะตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วทุกคนรู้ปะกี่โมงแล้วห้าโมงเย็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาณุยังไม่ออกมาจากห้องตั้งแต่เช้าทุกคน หายไปทั้งวันนะคะ อยู่ในห้องนั่นน่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เลยจะทำปฏิบัติการนะคะ แอบเข้าไปนี่ทุกคนหันไปดูข้างหลัง
แม่
แบบช่วง คือภาณุมันเกลียดทุเรียนมากก็เลยจัดการให้น้องไปซื้อทุเรียนมานะคะ หลากหลายสายพันธุ์คือซื้อมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปกินแบบ ASMR ในห้องภาณุตอนที่เขากำลังหลับดูสิว่าเขาจะตื่นไหม จะนอนได้อีกนานแค่ไหนทุกคนมันนานเกินห้าโมงเย็นเลยยังไม่ตื่นคนบ้าอะไรนะทุกคนไปเดี๋ยวเราแอบเข้าห้องกันฮะฮะ
มีแต่ปอกทุเรียนไหมคะ
มีห้าลูกทีละลูก ก็มีอยู่แค่นี้
เละนะคะบอกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองพี่ก็ไม่เคยเหมือนกันประสบการณ์ใหม่
ได้แต่ถามแม่ค้ามาแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นเส้นที่มีหนามแทงเข้าหากันอย่างนี้ให้เราผ่าตรงกลางหนามนั้นแล้วเราจะเอาได้เป็น
อืม อ๋อ
trick trick trick
ทำทำมาถามว่าใครผ่าแต่ถามแม่ค้าเรียบร้อยแล้วว่าผ่ายังไง
ถามไว้ก่อนไงจะได้มาบอกคนผ่าอีกทีนึง
โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยชนกล้อง ล็อก
เฮ้ยแล้วคนที่เป็นโจรไม่อยู่ด้วยวันนี้ก็ลา
คนที่เป็นโจร
มันเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้เหรอ
เก่งต้องไปเปิดประตูให้พี่เบาๆนะ
ไม่ใช่หนูต้องเอาขาลงไปก่อนลูกเออถูกถูกถูก
โอ้ใช่ใช่ใช่ อุ้ย
อุ้ยเปิดประตูนะเก่ง
ขาไม่ถึงเก่งเอามือลงแล้วกระโดดลงไปเลย
เออ
ปิดด้วยปิดด้วยเออเก่งเก่งเบาๆนะ
ปิดด้วย
ตอนนี้น้องเก่งเข้าไปได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าข้างหน้า ได้กิน ว่าได้กินก็ตื่น สิ มันจะฟักคนอ่ะ เปิด
มีมึงนี่แหละ
นี่ไงนี่มาอยู่หน้า
เห็นเห็นตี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 น
เปิดเปิดตั้งไฟตั้งไฟให้หน่อยเดี๋ยวพี่เข้าไปเซ็ตตัวมาเดี๋ยวเราเซ็ต ASMR กันทุกคนไป ถ้ามันตกใส่ขาล่ะ
ก็เจ็บ โอ้โหพี่ คือเขาจะไปตื่นอะไรห้องมืดตึ๊ดเลย
ที่คิดว่าหกโมงเช้าอยู่ป่ะนะ ตัวจริงตัวจริงคือห้องมืดมากเขาปิดแล้วแบบมืดไปหมดเลยไม่มีแสงเข้ามาเลยทุกคน มันจะสบายไหม เดี๋ยวผมมาไปฉี่แป๊บ ทุกคนคะและนี่ก็คือทุเรียนทั้งหมดที่เราเอามายั่วในบ้านวันนี้ห้าลูกจุกๆกินก่อนไหม
เออนี่นี่ไม่เคยกิน
ผมแบบคาใจมากเลย แต่บอกก่อนนะ บอกไม่เป็น
ลองดู
มีไงเห็นไหม
โอเคโอเค ปาดหัวก่อนนะปาดหัว ใช่โอเคแบบนี้นะ
ใช่หรือเปล่าคุณ เละหมดไม่ได้กินเลย เละหมดไม่ได้กินนะคุณ ทำไมไม่ทำที่บอก
ไม่ต้องมาบ้าจับเลยครับ
ได้ไหมโอ้ยไม่มีเนื้อออกมาแปลว่าถูก ระวังนี่
อืม เสียง
โอ้ยมันเปรี้ยวมันเปรี้ยว คุณต้องลองผ่าอีก โอ้ย มันทะลุถึงกันไหม
ลองผ่าอีกลองผ่าอีก
โอ้ยมันเหมือนจะ ออกถึงกันได้อยู่เลยโอ้ยโอ้ย
ยัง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 
เลยเราต้องปอกทั้งลูกเลยเหรอ ครั้งแรกทุลักทุเลหน่อยนะ
ข้างบนต้องเชื่อมกัน
อ๋อข้างบนต้องเชื่อมกันมันเชื่อมจริงๆมันอยู่ตรงไหนวะ
ยัง
อ๋อหรือผมต้องงัด
อ๋อลองเอามีดงัดขึ้นครับ
เฮ้ยคุณระวัง
ผมว่างัดไม่ได้ เฮ้ย เก่งจะเบ่งมันเลยเหรอ
เก่งเยอะไม่ได้มันต้องบอกอีก
ใช่พี่ว่า
มันต้องบอก
เฮ้ยคุณผ่ากลางเนื้อเลยอะ
กลางเนื้อเลยเหรอ
มั้งใช่ปะ
ได้ไหมพี่มันล่องพอดีเลยนะคุณ ผมไม่ใช่ เลยไปนิดนึง ทำไงอะพาไปเลยโอเค นี่ก็ไหนๆแล้ว
จริงเหรอ ไม่มันมีตรงนี้อยู่มันมีแต่มันมีตรงนี้อยู่พี่
ระวังมือระวัง เฮ้ยถูกไหมออกมาจะถูกนะ เก่งระวังมือนะเดี๋ยวพี่จิ้มปาดอะ
ได้ครับพี่ ขี้แบบ
ขี้ได้แต่ห้ามออกจากห้อง โอเคมาเก่งเดี๋ยวพี่ก็ลอง
ได้ไหม
อุ้ยเกือบใช่นะโอ้โหของจริงนะผมได้ยินเสียงอัดตัวมา
ฉี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เอาไว้ทานทุเรียน
หั่นเพิ่มหน่อย
ทำไมพ่อค้าก็บอกง่ายจังวะ
เขาปอกมาเป็นพันๆลูกแล้วคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะมาเหมือนมันมันจะมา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  มันจะมามันจะมาไหม
ทำไม
โอ้
โอ้ เอา ASMR นี่
เดี๋ยวผมขอลอง
อ่ะฉีก ทับ
เราเราว่ามันแตกนะ เรามันแตก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้มัน
อันนี้ลองชิมลองชิมลองชิม
เนื้อมันดูเสียๆแล้วแบบว่าแบบว่ามีครึ่งหนึ่งอะคุณ
ลองชิมคุณมันเป็นพันธุ์แบบแปลกประหลาดไงคุณเนื้อมันเลยน้อย
อ๋อ
ดูสิ
นี่ <laughs> เนื้อฝั่งนี้เหลือเท่านี้เอง อืม เหมือนกินเทียนนะคุณ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มันยังไม่ทันนุ่มเลยอ่ะอ๋อไม่ผมกินตรงมันมันมีแกนแกนสีขาวๆด้วยมาผมขอลองเก่งฝั่งนั้นอ่ะผมว่าน่าจะต้องข้างหลังนะตาม
อ๋อตรงอันนั้น มันต้องปาด
อันนี้อันนี้อะไรเลยครับ
อาการ
เอามีดมามีดดิเราคนเดี๋ยวลองก่อนลองก่อน
ได้แล้วแป้ง
ไหนอ่ะ
นี่
ว้าย
เนื้อเหลืองมาก
ว้าย ว้าย
จานจานจาน
เหลืองมากเหลืองมากนี่
เอา แกะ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  กินเลย เอ้ยจัง ระวังมือมันดิ้นนะครับ ทุเรียนดิ้นแล้วระวังมือนะครับ
ไอ้นางกลางเนื้อไหนเนื้อวะ
เนื้อหายพี่
คุณไหนเนื้อวะ
เราปอกเป็นเค้กเลยอะ
ไม่ได้คุณต้องปอกตรงกลางอีหนึ่ง
อ๋อเออใช่
โอเค นี่แล้วก็ผ่าสันหลังมัน อาชีพใหม่ไหมคะทุเรียน ปิดประตูด้วย <laughs> เดี๋ยวกินมันตี
จะได้ดูด้วยกันไง
เดี๋ยวกินมันตีกัน
อ๋อไม่ปิดอันนี้
ปิดเลยเร็วๆมัน
ปิดอันนี้ ไม่คุณก็เหมือนขี้ผมเลย
ภาณุจับไว้เก่งจับไว้เก่งจับไว้
ได้กันได้กันได้
ลุ้นกับผลสอบ สวยไหม โบโบเขาเอาหน้าเก่งนะ ให้ผมกรีดเพิ่มให้ไหมฝั่งนี้มันไม่มีรอยกรีดคุณ
ใช่ วายแล้ว
เราเรากินขี้ พูดไปพูดมาเข้าปาก
อุ้ย
เออไป
วายถูก
เฮ้ย
วายโอเคชานถัดไปจำมาด้วยนะคะนี่ทองลินจงนะคะ
ของลิจง
นวล
ไอ้เมื่อกี้อันนี้ลินจงอันนี้ลินจง
นวล นวลทองจันทร์
อันนี้นวลนวลจันทร์แถวตรงเนี้ย
ทอง
แถวเกษตรนวมินทร์
นวลทองจันทร์
ทองจันทร์อันนั้นทองจันทร์ไปแล้วนะทุกคนอันนี้ต่อ
ผมเสียวมือคุณเหลือเกิน
ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไร เพื่อนเพื่อนผมขาดได้ มันถึงกันยังเก่ง
ถึงแล้วครับพี่
ไม่ถึงแล้วเหรอโอเค ไปทางไหนวะ อะไรอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าแทงไปกลางเนื้ออีกนะคุณ
จังหวะนี้ไม่เป็นไร
ว้าว
หรือว่าคุณหั่นทุเรียนเป็นแว่นไหม
เออ ผมเริ่มท้อแล้ว หันแว่นแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยออกมาเลยพี่
ออกหมดเลยคืออะไร
ออกนี่ ออก
โอ้ดีดีดีอุ้ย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  ว้าวจานจานเบสอยู่ทำอะไรอยู่แต่อึ้ง
คือประเด็นคือเป็นการปอกแบบไม่มีหลักการ
แต่ได้
แต่ได้แต่สวย
อุ้ย
ว้าวถูก
อุ้ยเนียนมากใช่
น้องนวลจันทร์
ไม่ใช่ลิงจง
นอน
เอาไงอันนี้ยากแล้วเพราะว่าใหญ่
นอนเป็นหมอน
ใช่นี่คือหมอนทองจริง
เอ๋
อ๋อแต่เหมือนว่าพี่เขานี่ไงพี่
เปิดมาให้แล้ว เข้าง่ายเกินอย่าบอกนะ เหมือนโดนเนื้อ ลักษณะเหมือนโดนเนื้อยังไงไม่รู้
ที่หายไปครึ่งด้าม
อุ้ยอันนี้ออกมาได้เลยไม่เอาออกมาก่อนเหรอคุณไม่กลัวผมผิดพลาดแล้วหั่นแต่เนื้อทุกด้านใช่ไหม
ใจพี่ครับ
ยังไม่เชื่อใจตัวเองเลย
มันลื่นปื๊ด
ฝีมือไงฝีมือ ผมไม่ให้เครดิตมีดอะไรจริงๆแต่ผมเอง อุ้ยแต่ผมว่า
โดนเนื้อปะเนี่ย
มุมเนี่ยแหละ มุมไหนมาดูกัน
แล้วคุณจะอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยไม่ได้ คุณคุณผมไม่ใช่เดือดโฮกโฮกโฮก
เออเนี่ยเนี่ยมา
มันได้จริงฮะ
นี่แหละถูกต้องคุณมา
นี่อันเนี้ยได้คุณอย่างเงี้ยได้ ไหนเนื้อ
นี่ไม่เนื้อเนื้ออยู่ตรงกลางคุณนะ
เนื้อยังยังมีไว้
แกะกินออกมาเลยพี่
คุณดูนะของผมที่ผมปอกนะ
เปิดมาไม่มีทุเรียนเหรอ มาค้ำหน่อย
ของหนูดูนะเง่ ของเบสผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ
วงจม
อ่ะก้านยาวก็ได้อุ้ยก้านยาวคือทุกคนสังเกตดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบสวยงามเพราะเขาจะเป็นลูกกลมแล้วก้านก็ยาวเหมือนลูกบอล
ใช่
ถ้าอันนี้ทำเสียผมร้องเลยอะ
แพงสุดใช่ไหม
ใช่มันเป็นแบบแล้วมันก็เป็นแบบก้านแบบเอ้ยหนามแบบเล็กๆๆๆๆเยอะๆทุกคนดูดิ
ถูกไว้
หาไม่ยาก แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อ
แต่ลูกเขามีความสวยแบบสวยสุดเลยนะพี่แบบว่า
กลม
กลม
กลม มากันทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกไล่ไปแบบนี้เลยโอเค อันนี้ก็เลย ชะนี แจกใจ โอ้โห แบ่งกันคนละพวงแบ่งกันโอเค อันนี้นะคะ มันคือ ชะนีไข่ แล้วมันแบบเม็ดใหญ่มากอะไรก็เม็ดใหญ่ไม่หวานแบบไม่หวานจ่อยใช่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 ไม่ถูกต้องไม่ได้ลูกนี้ยังไม่ถูกต้องแต่ว่าผิวสัมผัสสวยมากเนียนมาก ไปต่ออันนี้ก้านยาวโอเค เฉยๆอะ เอาพูดเลยเหรอ มันเหมือนถุงตดอะ เหมือนปะ
เหมือนทุกคนมันมีกลิ่นแบบกำมะถันน่ะ
ใช่เหมือนถุงตดเลย
โอ้ ลาก่อยไอ้ก้านยาว ผมว่ายังไม่สุก
เหมือนเหมือนถุงตดเลย
เลย ไม่ปกติก้านยาวก็คือหอมทุเรียนอร่อยนะทุกคนปกติที่ผมกินแต่ว่าอันนี้คือแบบ อุ้ย ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรเลยทุกคนรู้แล้วเอาไปรถเหยียบดูนี่เป็นไงบ้าง
ผมว่าหรือไม่ก็ต้องเอาไปบ่มไปทำข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่า
ทอด
เออแต่เอาทุเรียนทอดเอาก้านยาวมาทำเนี่ยนะ
ไม่ได้
หมอนทอง
ถูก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 อันนี้ถูกต้อง
ไม่มีข้อไหนผิด
ใช่ไหม
หวาน
อันต่อไป ทองทองหมอนทองใช่ใช่ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ เห็นลง
จินมากแม่จินมากแม่
มากแม่
อืมเป็นไงคะคุณแม่พอหลังจากกิน
อืม
รู้สึก
หอมมากกลิ่นแบบกลิ่นทุเรียนกวนอะทุกคนกินแบบทุเรียนกวนคือทุเรียนแบบ
ใช่
เหมือนทุเรียนใต้อะ
ใช่
อืม มีความแบบขมปลายนิดๆไม่มากนะทุกคน
แบบมันคัตตาดคัตตาดอะ
<laughs>
คัตตาดคัตตาดหน่อยอะเนื้อมันอะ
อืมอืมนี่แบบนุ่มมาก
ใช่
เหลืองหอมหวาน
ใช่ใครชอบหวานกินแรงๆอันเนี้ยได้
เกิดเป็นทุเรียนอันเนี้ย
ใช่
อันนี้เกิด
อย่าเรียกทุเรียนนะ
หมักฝรั่ง
กะโหลกมา ทุเรียนกวนคือทุเรียนที่แรงมากๆกลิ่นแรงมากๆ
ใช่พี่
ทุกคน มาลองชิมฮะอะไรนะ
ตอนที่เจ้า
อ๋อ มาลองชิมอันนี้กันค่ะทุกคน
อันนี้เป็นลิปสติกทุเรียน ดู อร่อยไหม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 
อิ่มคือวันนี้กินทุเรียนร่วมคนละลูกนะ สามสี่ภูห้าภูนะคุณมากินกัน
อืม
หายอยากแค่วันนี้ ต่อเช้าก็อยากกินต่อต่อเช้าก็อยากกิน
พรุ่งนี้เอาใหม่แล้ว
ห
หนึ่งสองสามอุ้ย
เฮ้ยพี่ไหนเลขไหน ร้อยเลขร้อยเลขร้อยเลขนี่ถูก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 
ทำไมคุณถึงชอบสี่คะสองคนนี้
ผมชอบ feel ทุเรียนใต้
โอ้
ใช่มันคือทุเรียน
กวน
ใช่อาจจะไม่ไม่ไม่ต้องแรงเท่าทุเรียนกวนแต่ว่าแบบมีความขมนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วน้องเก่งคะ
ค่าทุเรียนบ้านนี่ผมชอบกิน
อ๋อ หวานผมชอบอันนี้เพราะว่าคือหมอนทองอะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
กินเนื้อทุกอย่างมันคือ
basic
ทุเรียน basic
และได้และราคาไม่สูง
ใช่ราคาไม่สูงมากถูกต้อง
วันนี้ก็คือผมตั้งใจจะมากินยั่วไง
ไปแล้ว
ยั่วผีมั้งไม่เป็นไรทุกคนก็
เหมือน
ไว้ผมมาแกล้งใหม่ อี พี หน้า
โอเคครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายเจ๊ รออยู่นานแล้วดิ
โอ้โหตั้งแต่เมื่อวาน
มาเมื่อไหร่อะ
โอ้โห
เร็วขนาดนั้น
อันนี้ก็ถ่ายคอนเทนต์อะไรกันอ่ะ
กินทุเรียน
ทุเรียนมายั่วเอง
อ๋อ
กินเลยไหนก็ได้อะ
อร่อย
ว่าจังนะครับพี่
ถ้าคายบาปหรือเปล่า
อร่อยอร่อยจริง อร่อยอร่อย ครับ เนี่ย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  อืมต้องเอาคนอื่นกบ แต่อันนี้ปิดยังเนี่ย
ปิดแล้ว
คุณปิดยังเออทำไมคืออะไร อ่าให้หน่อย อันนี้แบบกินแล้วเสียว
จานครับพี่ลองเคาะดูเลยครับอันนี้
เฮ้ย
Cause I'm just the kind of flower that's stinging can my beat, but the rhythm's getting higher. Go, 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 go.